สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ผมกลับมาเจออีกแล้ววันนี้เป็น อี พี ที่แบบแย่เท้าเมีย
ฮะ
เออ เพราะว่ามันเป็น อี พี แอบเมียซื้อรถไงมันก็เลยจะไม่รู้จะโดนกระทืบเปล่าถ้าพี่เจี๊ยบถูกใจก็ไม่โดนกระทืบถ้าพี่เจี๊ยบไม่ถูกใจก็อาจจะโดนกระทืบทุกคนคงสงสัยเลยว่าพี่ซื้อรถอะไรจำคลิปไม่นี่กันได้ไหมทุกคนคลิปที่พี่รีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้าคันเก่าของพี่อะคันแรกอะ
อ๋อที่สุพรรณนะนะ
จำได้ปะ เออโบจำได้ปะพอคลิปนั้น on ไปนะมีน้องๆทุกคนอะเชียร์แล้วก็แบบให้พี่ซื้อเวฟคันใหม่พี่ก็เลยไปจัดมาแล้วจัดมาแล้ว
Oh my god!
พี่ไปจัดเวฟร้อยยี่สิบห้ามาแล้วครับทุกคน เวฟร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่ด้วยพอดีพี่คิดถึง feeling ด้วย feeling การขี่เวฟหน้าปะทะลมอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเอากลับไปประชันกับคันเก่าของพี่ด้วย ที่สุพรรณอ่ะเออจำได้ใช่ไหม
ว่าใครจะแรงกว่ากันเหรอ
ถูกต้องครับจะไปจัดดูว่าคันไหนมันจะแรงกันระหว่าง New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i ตัวใหม่กับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวเก่าครับผมเดี๋ยวไปประชันกันเลยไปเจอที่สุพรรณก่อนอื่นที่จะไปประชันกันนะครับไปดูรถก่อนดีกว่าว่าหน้าตารถเป็นยังไงสำหรับคันใหม่ของพี่
ไหนไหน
นี่
โห
เป็นไงครับนี่ไง New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i กว่าจะเลือกได้เนี่ยพี่เลือกแบบที่ถูกใจที่สุดเลยนะเพราะว่าสีเนี่ยเป็นสีแบบตัวใหม่สี metallic matte grey
อืม
ใหม่กริบถุงพลาสติกยังไม่แกะเลยครับผมอะไรครับ
รถใหม่เหรอ
รถใหม่นี่ครับเพิ่งมาส่งวันนั้น
คันใหญ่เว้ย
เออคันใหญ่
เป็นไงเป็นไง
ไฟหน้านี่นี่ไฟหน้า แอล อี ดี นี่ เอกลักษณ์ใหม่ของเวฟร้อยยี่สิบห้าเลยครับผมถังน้ำมัน เฮ้ย
โอ้
ฉาฉา
ความจุครับความจุ ห้าจุดสี่ลิตร
ห้าจุดสี่ลิตรโอ้
ใหญ่มากที่สำคัญเลยประหยัดน้ำมันได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร
โห
ยูบ็อก สิบเจ็ด ลิตรครับความจุบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาถ้าคิดจะ เล่นน่ะ
เดินมาเฉยๆทำไมต้องโม้อะไรขนาดนี้เนี่ย
อยากโชว์คันใหม่
เออ อะไร
รถใหม่โกช่วยดูหน่อยเดี๋ยวไปดูเลยเดี๋ยวจะไปสุพรรณ
ไปไหน
ไปสุพรรณครับจะเอาคันนี้ไปประชันกับคันเก่า
อ๋อ
ที่เคยทำคลิปไว้
แดกแดกยับ
เดี๋ยวดูเลยว่าคันนี้ สมรรถนะจะแรงกว่าไหมจะสวยจะโฉบเฉี่ยวกว่าตัวเก่าขนาดไหน
เอ้ย
เดี๋ยวขี่ไปด้วยจะได้รู้ว่ารถประหยัดน้ำมันขนาดไหน
เออต้องงี้เด้โอ้
อ่า
เอาไงเดี๋ยวให้หนูกับยิ้มไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเดี๋ยวขับรถตามจุดไปเลย ก่อนอื่นไปก่อนเลยดีกว่าแต่งตัวก่อน
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเจอกันที่บ้าน
โอเคโอเค สวัสดีครับ เก็บค่าไฟเหรอครับพี่
รับเช็คครับ มาถึงนานยัง
ถึงประมาณเท่าไหร่นะตัวประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกิน
โอ้โห
คือโอ้โห
นี่นี่ถ้าไม่ติดว่าจอดเข้าปั๊มขี้นะ
หนีไม่พ้น
โอ้โดน
รถใหญ่ด้วยอาย
โดนโดนเวฟแรงมากจริง
รอ
เฮ้ยแน่นอนอ่ะโอ้โห
โอ
ขับมาต้องไก้ล
ย
ขับมาต้องไกลน้ำมันไม่ยุบเลย
ทำไมเกไม่ตกเลยอะ
ก็ใช่ไง
ตามปากซอยไหมเนี่ย
เติมมาจากบ้านเลยจริงจริง New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่ประหยัดจริงขับมาต้องไกลในน้ำมันไม่มีลดเลยอ่ะทุกคนตอนนี้พี่นัดกับน้องมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่กับ Honda Wave จะเป็นยังไงครับผมโอ้ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้ามาเจอกัน พี่มาถึงแล้วเว้ย ทุกคนจำได้ใช่ไหมน้องต้นเจ้าของเวฟร้อยยี่สิบห้าคันเก่ามี่โอ้โหเป็นไงวันนี้ยังยืนอยู่โอ้โหไงเก่งด้วยน้องกูเห็นยัง คันใหม่รถคันใหม่เอามาอวดน้องเขาหน่อยแต่วันนี้พี่ว่าอวดอย่างเดียวมันไม่พอว่ะวันนี้พี่ขี่มาจากนครปฐมแล้วมันไม่พอว่ะอะดรีนาลีนมันหลั่งพี่ว่าจะชวนต้นไปขี่รถเล่นกันไปลองรถกันมา
ได้ ไปทีสักสามสี่สิบโลสามสี่สิบโล
โอ้ยจากที่สามสี่สิบโลเลยเหรอไปไหนเนี่ย
อู่ทองเข้าพระแกะสลัก
อ๋อ ไปเขาพักแกะสลักอู่ทองเหรอเออว่ะไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวขี่รถไปเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวพี่จะดูด้วยว่าน้ำมันมันจะยุบจากเดิมไหมเพราะว่าประหยัดมากเลยขี่มาจากบ้านเดี๋ยวลองดูว่าไปอีกสามสิบสี่สิบโลแล้ว
ครับ
มันจะได้ไหมโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างเดินทางของพี่กับน้องชายพี่จากนี้ไปจะเป็นยังไงครับผมสามสิบกว่าโล
New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ดีไซน์สวยงาม สีใหม่ Metallic Matte Grey ประหยัดน้ำมันถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องเดิมๆก็แรงได้ ปิดติดมือมากๆเลย ถังน้ำมันใหญ่จุได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตร
ถึงแล้ววะต้น
ยังครับ
ยังเหรอ
นี่จอดคุยก่อน
พักรถก่อนใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปต่อ อันนี้อยู่ที่เขาชั้นมาระหว่างทางนี่จะไปเขาพระเดี๋ยวเราพักรถก่อนเพราะว่าวิ่งมายี่สิบโลแล้ว น้ำมันยังไม่ยุบเลยอ่ะยุบยัง
ยุบไปหน่อย
เฮ้ยยุบไปหน่อยแล้วอ่ะคันนี้ยังไม่ยุบเลยอ่ะเวลาจะแซงก็บิด ตอบสนองดีมาก กี่เพลินอ่ะ เฮ้ย เออไม่มีนะน้ำมันเยอะอ่ะ อากาศมันเย็นอ่ะ ชอบว่ะ ถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว
โอ้ยก่อนอื่นไหว้พระก่อนเลยครับก่อนเดินทางมาไกลที่นี่ที่ไหนนะ
อันนี้เขาเรียกข้าวทำเทียม
เขาทำเทียมพระแกะสลักอยู่ที่อำเภออู่ทอง โอ้ยนี่จากบ้านมาสามสิบกว่าโลสี่สิบโลขี่ไม่เมื่อยเลยมีสิ่งที่เราใจมากกว่าอีกเนาะมึงดูเกจน้ำมันรถพี่ดิ มึงอย่าหาว่าพี่โม้ ไม่ยุบเลยนะ โอ้โหประหยัดน้ำมันจริงๆอ่ะความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเวฟร้อยยี่สิบห้าเครื่องเดิมนี่แรงมากเลยบิดติดมือโหขี่สบายมากพี่อยากจะบอกเลยว่า New Wave ร้อยยี่สิบห้า ไอ เนี่ย เครื่องเดิมๆอ่ะบิดแรงติดมือสะใจมากนะครับตอบสนองดีมากเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มาอะไรไหม
แปดสิบ
อะไรรถวิ่งได้แปดสิบ พี่นี่ไม่อยากจะคุยร้อยกว่าครับผมแต่ผ่อนไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเกินกฎหมายกำหนดไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปคู่กับรถหน่อย โอ้เท่อุ้ย สี่โมงแล้วเดี๋ยวพี่เจี๊ยบด่ามึงรีบถ่ายพี่เลยเฮียพี่เจี๊ยบด่าเร็วๆเข้า
เดี๋ยวเมียตามอีก
เออดิแม่งแอบพี่เจี๊ยบมา
Let me take a selfie.
ได้ยัง หมดยังเห็นพระไหม
เห็นแล้ว
เอาไม่เอาไม่ไม่เห็นโอ้โหพี่ว่าไม่ได้แน่เลย โอ้โหต้นกว่าจะขี่กลับถึงบ้านกูว่าโดนแน่นอนเลยวันนี้มาแค่นี้แหละพี่พามาทดสอบรถแค่นี้แหละครับผมมาเทสว่าความแรงว่าความประหยัดความแรงของ New Wave ร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่เนี่ย มันสุดยอดขนาดไหนนี่ขนาดเครื่องเดิมๆนะยังแรงขนาดนี้ แต่ตอนเนี้ยต้องรีบแล้วเพราะว่าพี่เจี๊ยบจะด่าแล้วเนี่ยมันเย็นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยวันนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ยนี่ไปก่อนนะต้นไปครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยไม่ไหวแล้วหมดเวลาแล้วเนี่ยวันนี้ทั้งวันแล้วไป
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
โอ้ย
จะไปไหน
เบรกตัวโกง
คุณ
มาไงเนี่ย
เลย
จะไปไหน เนี่ยเขาได้ยินมานานแล้วว่าคุณเนี่ยไปเอารถใหม่มา จริงหรือไม่ ฮะ จริงหรือไม่ คุณตอบฉันมา
ก็เห็นคุณบ่นว่ารถที่บ้านมันจะพังแล้วเขาก็เลยซื้อมาให้ใหม่ไง
อ๋อ แต่ก็สวยดีนะ แต่ก็สวยดีนะ สีสวยดี
อ้าวเมียไม่ด่าเว้ยถูกใจเฉย
คดี
ครั้งแรกที่เมียไม่ด่าเดี๋ยวไปขี่รถเล่นกันไหนๆก็มาแล้วไป เฮ้ยไอ้น้องเนี่ยนะมึงถอดเสื้อมาดิ
แสนรู้ เอา
มึงเอาน้ำมา
เอา
ไอ้เหี้ยเปิ้นเสื้อ
เฮ้ยไม่
โอ้ย โอ้ยมันโจรกระจอกที่ผายเลย
เออ
ทิ้งน้องทิ้งนุ่งเพื่อเอาผู้
อืม
กูไม่ทิ้งกูเอาน้ำแลกไป
หญิงอ่ะ
ยังไงจ๊ะพอดีไหม
เออ พอดี พอดี
ไปทุกคนเดี๋ยวพี่ขอพาเมียไปสวีทกันนะ
โอ้โห
ไอ้น้องเจอที่บ้านแล้วกัน พร้อมเดินทางยัง
พร้อม พร้อมมาก
ไงจ๊ะ
เฮ้ย
ไป โอเคครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่นะยังคงทนเสมอและก็ประหยัดแรง ตามคอนเซปต์ของทาง Honda เขาตลอดเลยพี่รับประกันเลยว่าทนทานประหยัดน้ำมันและก็แรงมากและที่สำคัญถ้าใครจะซื้อใหม่พี่แนะนำเลย New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่ อย่างนี้ยกมือให้ทนทานประหยัดน้ำมันครับผม วันนี้ก็ขี่เล่นจนเย็นแล้วอะกลับบ้านดีกว่าอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car จะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปวันนี้ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ